สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ช่องของเราจะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงทั่วโลกนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึง วง Blackpink นะคะที่เรียกได้ว่า 4 สาวแห่งวง Blackpink เนี่ยกลับมาแล้วนะคะ กลับมาคืน stage พร้อมกัน 4 คนนะคะ ครั้งแรกในรอบ 2 ปีเลยค่ะ กับคอนเสิร์ตนะคะที่เป็น world tour ของเธอนะคะที่ชื่อว่า Deadline Blackpink นะคะ ซึ่ง เมื่อวานนี้ค่ะนะคะเป็นBlackpink Deadline in Goyang นะคะที่วันแรกนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า World Tour ครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของวง Blackpink นะคะ วง แห่ง ค่าย YG นะคะของป๋าหยางนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังนะคะ คนที่ไปบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คือเป็นการ comeback ที่ เลิศมากๆนะคะ ตัวแม่ตัวมัมสุดๆเลยนะคะ ทั้ง 4 สาวเนี่ย ก็เตรียมโชว์สุดอลังการสุดพิเศษนะคะ มาให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับได้ชมได้ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะ แล้วพวกเธอเนี่ยกลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะ ได้เห็นภาพความน่ารักบนเวทีคอนเสิร์ตก็เรียกได้ว่า โอ้โห ทำเอาใจละลายใจฟูกันไปหมดเลยนะคะ และ ทั่วโลกเนี่ยก็ต่างรอคอยค่ะ ให้คอนเสิร์ต World Tour ครั้งนี้เนี่ยมาถึงประเทศของตัวเองสักทีอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะก็ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็สถานที่นะคะ ทุกอย่างลงตัวดูดีไปหมดเลยค่ะ ทำให้บรรยากาศที่ออกมาเนี่ยนะคะ คือเป็น feel ที่แบบว่า World Tour ที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่า ตัวอย่างนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบของน้องๆนะคะ ในค่าย YG ค่ะ อย่างเช่นนะคะ วง Baby Monster นะคะ ที่ชื่นชมรุ่นพี่ทั้ง 4 คนมากนะคะ ว่าทั้ง 4 คนเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนไอดอลของพวกเธอนะคะ ที่ทำให้พวกเธอเนี่ยอยากที่จะแบบว่า โด่งดัง อยากที่จะแบบว่าสง่างามเหมือนพวกพี่ๆนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ ก็มีเหล่าคนดังเยอะแยะเลยค่ะ ไปร่วมในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ไม่เว้นแต่นะคะ พระเอกหนุ่มสุดหล่ออีมินโฮของเรานะคะ ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น พระเอกในดวงใจนะคะ ของซีรีส์เกาหลีคนหนึ่งเลยที่มีค่าตัวแบบแพงเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาเนี่ยนะคะ ได้โพสต์ภาพลงในโซเชียลมีเดียค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยก็ได้อยู่ในคอนเสิร์ต Blackpink Deadline Concert ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ พร้อมชูแท่งไฟแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นบลิงคนหนึ่งที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ โอป้าลีมินโฮเนี่ยนะคะ ก็ ทำเอาแฟนคลับเนี่ยนะคะใจละลายกันไปเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็ได้พบเห็นโอปป้านะคะ แล้วก็บอกว่าโอปป้าเนี่ย enjoy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสี่สาวแบล็คพิงค์เนี่ยก็ต้องดีใจมากๆเลยนะคะ ที่โอปป้าลีมินโฮเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตของทั้ง 4 คนนะคะ แถมแฟนคลับของลีมินโฮเนี่ย ก็ เข้ามากรี๊ดกันหนักมากเลยนะคะ แล้วแฟนคลับของลีมินโฮเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของสี่สาววง Blackpink ด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยบลิงทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็พากันเข้าไปแห่แซวนะคะโอปป้ากันอย่างน่ารักเลยค่ะว่าโอ้โหเรามีบลิงที่หล่อสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ฉันเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากๆเลย ไม่เสียแรงที่สนับสนุนโอปป้าลีมินโฮตลอดมานะคะ ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย อะไรแบบนี้นะคะโอปป้าเนี่ยก็ ใส่ชุดโทนดำนะคะ ไปอยู่ในงานคอนเสิร์ต แต่ยังไงออร่าก็จับอยู่ดีค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ในคอนเสิร์ตนี้นะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับของวง Blackpink เนี่ยก็เข้าไปแซวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่านะคะ ที่บอกว่าไม่ว่าจะเต้นสะบัดผมแค่ไหนเนี่ยนะคะ ต่อให้ผมจะปลิวพันตัวรอบน้องยังไงเนี่ย แต่หน้าม้าทรงพลังของลิซ่าเนี่ยก็ไม่เคยแตกเลยนะคะ เป็นหน้าม้าทรงพลังแห่งปีจริงๆนะคะ ตั้งแต่งานโคเชล่าแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นภาพประกอบนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยแห่เข้าไปแซวว่าโอ้โห เป็นแก้วเป็นแสงมากๆนะคะ หน้าม้าของเธอ มาทั้งโรเซ่จีซูแล้วก็เจนนี่นะคะ ก็โชว์ power นะคะ โชว์พลังเสียงที่สุดยอดไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรเซ่เนี่ยนะคะที่ เรียกได้ว่าพลังเสียงสุดยอดอยู่แล้วนะคะ คนก็เข้ามาแห่เม้นค่ะ แล้วก็เจนนี่เนี่ยนะคะ ถึงขั้นน้ำตาแตกเลยนะคะ ดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ยคอนเสิร์ตของพวกเธอเนี่ยนะคะ ได้สร้างความสุขให้กับทุกๆคนนั่นเองค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้ง4สาวในการ World Tour ครั้งนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนะคะ World Tour ครั้งนี้ตลอดไปนะคะทุกคน